ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ พบกับผมทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ นะท่านกำลังฟังทิดบ้วนบางประมาคุยเรื่องของเกษตรหลังเกษียณนะฮะในตอนที่1นะครับ ท่านฟังไปแล้ว ทีนี้ ผมแบ่งให้ฟังไปแล้วว่าเกษตรมันมีหลายอย่าง มีเกษตรแบบทำมาหากินเกษตรแบบทำมาค้าขายเกษตรความสุข เกษตรเพื่อ การท่องเที่ยวเกษตรเพื่อการกีฬาและเกษตรเพื่อการศึกษา และบางคนก็แซวมาบอกว่ามันยังมีเกษตรเลี่ยงภาษี นะฮะอีกอย่างหนึ่งก็แล้วแต่ว่าไทยจะว่าไงแต่ที่จริงแล้ว เมื่อท่านทำเกษตรรูปแบบใดนั้น มันก็จะเป็น เรื่องของเป็นประชาชนคนไทยยังไงก็ต้องจ่ายภาษีนะยกเว้นนะผู้ที่มีเงินรายได้ไม่ถึงเกณฑ์ก็ว่ากันไป คราวนี้เราลองมาไล่กันไปอย่างทีละอย่าง เกษตรทำมาหากินเป็นยังไง เกษตรทำมาหากินก็หมายความว่า เรามาเพาะมาปลูกเนี่ย เพื่อที่จะ ใช้ ผลผลิต หรือสิ่งที่มีสิ่งที่ได้ เพื่อการดำรงชีพครับ เพื่อการดำรงชีวิต เน้นไปที่ ตัวเอง มีอยู่ มีกิน นะฮะไม่ต้องซื้ออะไรของใครเลย เราทำกินของเราในพื้นที่เล็กๆหรือจะใหญ่ก็แล้วแต่ของเรา แต่ไม่ได้คิดว่าจะทำค้าขายกับใคร เหลือขายได้บ้างเล็กๆน้อยๆ ไม่ถือเป็นเรื่องเป็นราว ถ้าคุณทำเกษตรแบบนี้ ผมก็จะบอกเลยว่า คุณก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ย คุณก็ไม่ต้องใช้ยา และคุณก็ไม่ควรจะต้องลงทุนเลย นะมีแต่ ได้เท่าไหร่ นะฮะ พอกินไม่พอกิน ก็แล้วแต่ฝีมือของคุณ นี่คือเกษตรแบบเรียกว่าทำมาหากิน หลักก็มีง่ายๆ อยากกินอะไร ปลูก จะเป็นพืชผักผลไม้ผสมผสานอยากกินอะไรปลูก นะ ได้มากได้น้อย แล้วแต่ ไม่ยอมลงทุนใดๆทั้งสิ้น นะครับ วิธีทำปุ๋ยใช้เอง ก็ไปเลี้ยงแหนแดง นะครับหรือว่ามีใบไม้ก็เอามาหมักหมักหมัก กลายเป็นปุ๋ยหมักก็ใช้ หรือสัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงไว้จะเป็นหมูไก่ นะฮะหรือสัตว์เลี้ยงอะไรก็แล้วแต่มีมูลสัตว์แล้วก็เอามาใส่ นะครับพูดง่ายๆว่า ไม่ลงทุนไม่ซื้อ มีแต่กำไรคือเก็บพริกได้เก็บมะเขือได้เก็บอะไรได้แต่ได้เยอะไหมไม่เยอะรูปร่างสวยไหมไม่ นะฮะรูปร่างหน้าตาออกมาเป็นยังไงก็ได้ นี่แล้วเวลา ที่ผมบอกว่า อยากจะปลูกอะไรก็ อยากกินอะไรก็ปลูกสิ่งนั้น นะฮะก็ปลูกไม้ผล ก็แนะนำให้ปลูกไม้ผล ในรูปแบบบางชนิด ก็เป็นไม้ผลที่ให้ผลปีละครั้ง แล้วก็ มา ให้ผล เรียกว่าเป็นพืชเงินเดือน ก็ปลูกไป นะครับปลูกผักก็ทั้งผักยืนต้นผักกึ่งล้มลุกผักล้มลุก ปลูกไป และจำนวนในการปลูก ไม่เยอะ ต้องการกินอยู่ใช้แค่ไหนปลูกแค่นั้น ต้องดูสเปคไหมว่าผลผลิตที่ได้มามันต้องรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ นะขนาดต้องเท่านั้นเท่านี้ คำตอบคือไม่ เพราะฉะนั้น อันนี้ก็คือเกษตรแบบทำมาหากินอยากกินปลาก็เลี้ยงปลาเอาขุดบ่อ ปล่อยปลา อยากจะ กินไก่ก็เลี้ยงไก่แต่ต้องกล้ากินนะ กล้ากินไก่กล้ากินปลาแต่ทิดบ้วนบางมาเองเนี่ย เลี้ยงไว้เยอะแต่ว่าไม่กล้ากินเลี้ยงไว้เป็นเพื่อน อันนั้นก็เป็นอีกแบบหนึ่งของการเกษตรนะครับเพราะฉะนั้นเกษตรแบบทำมาหากินเนี่ย มันเคยเป็นการเกษตรดั้งเดิม ตั้งแต่เมื่อครั้ง เรา ไม่มีการซื้อขาย คนสมัยก่อนเขาแลกเปลี่ยนกันนะ ผมยังทัน ตอนผมเด็กๆนะครับคนก็ไปขุดแห้วมา แห้วไทยเนี่ยเดี๋ยวนี้หาไม่ดูไม่ได้ละ นะหัวก็ขนาดเท่านิ้วโป้ง มีขนรอบตัวเหมือนแห้วหมูปัจจุบันเนี่ย นะครับเขาก็ไปเอาขุดแห้วมาแล้วก็มาแลกเอามะพร้าวไป นะฮะหนึ่งถังได้มะพร้าวกี่ลูกเขาก็ตกลงกัน แม่ผม อันนี้ก็พี่ๆกับเตี่ยเขาเล่าให้ฟังผมเอง ไม่มีเจตนาไม่มีภาพเลย คืออะไรเพราะแม่ผมเสียตั้งแต่วัย33แม่ผมก็เอาสิ่งของกะปิน้ำปลาพายลงเรือ แล้วก็พายเรือไป เจอชาวบ้าน ก็เอากะปิไปก่อนน้ำปลาไปก่อน แล้วก็จดกันไว้ ว่า แลกข้าวกี่ถัง เขาเรียกว่าเอาของไปแลกข้าวสมัยก่อนเป็นแบบนั้น และมนุษย์ก็มีความสุขอยู่กับการดำรงชีพว่า มีกินมีอยู่ทำมาหากิน อะไรที่กินไม่ได้ เขินเอามาปลูก เขาก็ด่ากันขลมเลย ไม้ดอกไม้ประดับอะไรต่ออะไรนี่ไม่มีไม่ปลูก ปลูกอย่างมากก็3ชนิด ดาวเรืองโบราณดาวเรืองไทยนะ บานชื่น บานไม่รู้โรยเนี่ยก็มีดอกไม้3อย่างเนี่ย ปลูกกันไว้หัวบันไดบ้าน นะปลูกไว้ดูๆไปงั้น นะนอกนั้นอะไรกินไม่ได้ไม่ทำทั้งนั้น นี่คือการเกษตรแบบทำมาหากิน ท่านจะไม่ใช้ปุ๋ยท่านจะไม่ใช้ยาก็เชิญ นะอยากจะได้ปุ๋ยก็ทำเองอย่างที่ผมบอกอยากจะใช้หยูกยาคุณก็ไปเอาใบไม้ในสวนมานะแล้วก็มาผสมนะเอาหมักเข้า นะแล้วก็เอาน้ำคั้นมาผสมไปฉีดกันมาลงแมลงคุณก็เด็ดดึงทึงถอนจับแมลงอะไรไปอย่างนั้นนี่คือเกษตรแบบ ทำมาหากิน นะครับ ไม่รวยไม่จนอยู่ได้ แต่ถ้าคุณจะทำเกษตรแบบทำมาค้าขาย พูดง่ายว่าทำธุรกิจเกษตร ทำธุรกิจเกษตรนั้นคุณจะมาปลูกกระจุกกระจิกถั่วฝักยาว20ต้น ไม่ได้ มันไม่พอเก็บ ถ้าทำเกษตรแบบทำมาค้าขาย คุณต้องเริ่มต้น จาก สิ่งที่ กำหนดว่าใครจะซื้อของคุณ ลำดับแรก ตลาดอยู่ไหน ตลาดคุณอยู่ที่ไหน และสินค้าที่จะผลิตออกมาเนี่ย ลูกต้องใหญ่แค่ไหนผิวสวยแบบไหน นะรสชาติเป็นยังไงความปลอดภัยแน่นอนที่สุดต้องมีอยู่แล้ว นะฮะนี่แล้วเวลาปลูก นะครับ คุณจะปลูกจำนวนเท่าไหร่ ปลูกวันนี้คุณจะเก็บวันไหน และเมื่อลงมือปลูก คุณจะต้องมีตารางการใส่ปุ๋ย นะนอกจากปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมีปุ๋ยชีวภาพจะใส่อะไรเมื่อไหร่ และคุณจะใส่ปุ๋ย เมื่อคุณใส่ปุ๋ยแล้ว มันจะมีโรคแมลงศัตรูอะไรที่มารบกวนพืชของท่านตั้งแต่ในวัยเด็กๆนะต้นเล็กๆจนกระทั่งต้นโตเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว คุณจะต้องมีการ บรรจุ นะบรรจุภัณฑ์หรือจะส่งขายแบบไหนอย่างไรและต้องมีมาตรฐาน จะเป็นมาตรฐานเกษตรอินทรีย์มาตรฐานเกษตร GAP หรือคุณจะมีขั้นตอนการผลิตแบบเกษตรอินทรีย์เกษตร GAP หรือจะเกษตรปลอดสารพิษหรือจะเกษตรปลอดภัยจากสารพิษ แต่สุดท้ายทุกอย่างนั้นต้องปลอดภัย เพราะฉะนั้นการทำธุรกิจเกษตรนั้น ไม่ใช่เรื่องง่าย บางครั้ง ก็จะต้องลงทุน เงินทุนคุณอยู่ไหน และ สิ่งที่คุณจะต้องทำให้ได้ คือลดต้นทุนที่ไม่จำเป็น และเพิ่มผลผลิตต่อหน่วยพื้นที่ ให้ได้ผลผลิตสูงสุด นะจึงจะคุ้มค่าต่อการลงทุน ทำแบบนี้ ถ้ารวย รวยเยอะเลยครับ ได้เงินเยอะ แต่ ถ้าไม่รวย เพราะ เจอภัยธรรมชาติ น้ำท่วมภัยแล้ง ปัจจัยการผลิตไม่พร้อม อะไรต่างๆไม่พร้อมสักอย่างความรู้ก็ไม่พร้อมอะไรก็ไม่พร้อมอย่างนี้พัง กรณีของบริษัทใหญ่ๆ หรือเกษตรกรที่เขาปลูกอ้อยปลูกข้าวโพด ปลูกมะพร้าวปลูกปาล์มน้ำมัน 20-30 ไร่ 50 ไร่ อย่างนี้ คือเกษตรเพื่อการทำมาค้าขาย ตกลงคุณจะเลือกแบบไหน ตัดสินใจยังไม่หมดครับและผมจะคุยให้ท่านได้ฟังต่อไปนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมาตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140ถ้าส่งไลน์ก็ ID ไลน์นะครับ @BUAN 2494ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ID Line สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็นพรีแอมสาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร GAP นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร